วันนี้เราจะมาเล่นเป็นคนเลว เรียกได้ว่า เราจะมาเล่นเป็นคนเลวกัน ซึ่งผมต้องแบ่ง part นิดนึงนะ เอาละ คนเลวนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าทำง่ายมากเลยนะ ดูซิว่าวันนี้เราจะทำชั่วได้สักกี่ตอนกันนะ ลุยได้เลย <laughs> ซึ่งเราการทำชั่วของเรานั้นก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ เราก็แค่บอกว่า เห็นแล้วก็ทำได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมากอะนะ เอาละงั้นก็เริ่มไปเลย เดี๋ยวสิ อันนี้คือเรา เอาของใช่ไหม เออ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ลาก่อน ทิ้งแฟนด้วย <laughs> ทิ้งแฟนด้วย เยี่ยมมาก เอาล่ะคนที่สอง ตอนนี้8 โมง 8 โมง 8 โมง 8 โมงไง ปั๊บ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 อ๋อ ไปเลยไมเคิลไปเลย <laughs> ไมเคิลไปซะแล้วล่ะ ไหนดูซิตอนที่สามเป็นไง ลองเรียกแท็กซี่ดูดีกว่า ไหนสิ นี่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 แท็กซี่ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอออีตรงนี้ซะเลย เท่มาก <laughs> พี่จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม เออชีวิตที่ดีนะ เอ็งโชคดีเหมือนกันดีลุงผ่านมาดีแล้วโห ขยับ อันนี้เรา ใช่ใช่ใช่ ประเทศไทยนะมันดีที่สุดในโลกแล้วนะ เอ็งว่างั้นไหมใช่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 แต่ที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะสมัยลุงหนุ่มๆเนี่ยที่ต่างอย่างเยอะเลยนะ ลุงเนี่ยลุงขับมา40 ปีแล้ว ใช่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 ลุงยังจำครั้งแรกได้อยู่เลยตอนนั้นลุงอายุก็น่าพอๆกับเองเลยว่าแต่เองอายุเท่าไหร่ ใช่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  เองจะพยักหน้าทำไมดินี่เองได้ฟังพระเนี่ย <laughs> อายุใช่ อายุใช่ขวบ เนี่ยเราต้องไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยเราเร็ว เราเล่นแบบเราเร็วได้ขนาดไหนเราจะเร็วได้ถึงขนาดไหนกันนะ ไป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  ไปถามคนอื่นดีกว่าไอ้พวกนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ลงท่อไหมลงท่อไหม ลงท่อไหมลงท่อไหม น่าจะลงท่อได้นะ ผลการประเมินเบื้องต้น เขียนคนเซนส์ดีแบบคนไม่รู้ นี่เป็นคนเลวที่เซนส์ดีเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยเป็นคนเลวที่เซนส์ดีด้วยนะ วันนี้เจ้านายไม่อยู่บ้าน ต้องไม่ให้ใครบุกรุกบ้านนี้ ได้เลยไป เฮ้ยคนเมาคนเมาไม่เข้าไม่ให้เข้าเห่าอีกทีนึงเห่าอีกทีนึง เฮ้ยหมาตัวเมียไม่เข้าไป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  เฮ้ยแขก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  เฮ้ยเจ้านายเจ้านายด้วยเจ้าเอาได้ด้วยเป็นไง <laughs> เศร้าไปดิ ต่อไปวันที่7ไหนไหนเทน้ำให้หน่อยโอเคเดี๋ยวเทน้ำไปเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย ต่อไปวันที่8สิ ถึงมาไทยครั้งแรกเป็นเดือนรู้ทำไหม เดี๋ยวสั่งให้นะ น้องครับสั่งข้าวหน่อย รู้ไหมครับที่แล้วเราสั่งแฮมเบอร์ไปนั้นน่าจะดีนะ งั้นก็เอาแฮมเบอร์เหมือนเดิมแล้วกันปะ กินแฮมเบอร์ได้ อย่าเรื่องมากคนสั่ง บทที่9เล่นว่าว ชักขึ้นชักลงนิดนึง ไป ไปแล้ว ไหนดูซิว่าบทที่10เป็นไง ตอบมือพัน แต่เรากำลังสบายเงินตอบมือพัน เอาเราก็ดังมีสุดหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งเราก็วิ่งอะไรกันเราจึงตอบมือพัน ก็อาจจะหัวเราะได้ไม่ได้มากนะเพราะว่า ถ้าแบบมันแบบบ้านอาจจะเล็กๆนิดนึงนะ <coughs> บทที่11เดี๋ยวสิ ไม่เผ็ดครับ ไม่เผ็ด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  เรียบร้อย ร้านระเบิดกันเลยทีเดียว ร้านระเบิดซะละ ตอนนี้วันที่2 ปี เราอาจจะไปกันเร็วแบบเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่าการทำเร็วนะมันทำง่ายมาก ไม่ไหวแล้ว ไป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  นู่นนู่นนู่นศาลภูมิอยู่นู่นเออเยี่ยวต้นไม้ซะ <laughs> ถ้าบอกแล้วว่าการทำเร็วมันทำง่ายมาก นี่ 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 ทำเร็วทำง่ายมาก เฮ้ยทูบทูบทูบเราพอติดทูบเราลงใช่ไหมไปเราขึ้น <laughs> ไปเราขึ้น ทูบงอก ทูบงอกได้ อะค่ะ <coughs> อารมณ์ขันนะจ๊ะ ไหนดูซิบทที่16ฉันจะหาจุดอ่อนของพวกแก เฮ้ยเร็ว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 เออปิดซะ บทที่17กระจกไม่เสร็จเอ๋ย บอกการเตือนใครกลับเดือนที่สุดในมาตปี เร็วไว้ไม่อันนี้ไม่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  อืกระจกแตกกันเลยทีเดียว เร็วเกินไปนิดนึงอะนะ ปอแปวดีปอปีฟังได้ไหมได้สิ เฮ้ยเราต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยแล้วถอยถอย ถอยไปแล้ว กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่ฟังพระไม่ดีแล้วเบื่อ ไหนสิบทที่19เป็นไง โอ้ยมะนาวร่วง เฮ้ยเร็ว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 เออนี่นี่เออเร็วเร็ว เราต้องทำเร็วเข้าไว้ เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือเอ้ยเพื่อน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 เช็ดมือหน่อยเช็ดมือเช็ดนี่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 เออ ไอ้เพื่อน เพื่อนจะต่อยเราดิเฮ้ย โอ้เพื่อนเร็วอ่ะเพื่อนต่อยเราอ่ะเราแค่เช็ดมือเอง เราแค่เช็ดมือเองโคตรเร็วเลยเพื่อนไม่ได้เรื่องเลย บทที่21ในเวลาปัจจุบันไร เอาครับเราจะเปิดประชุมสลองกันนี้ครับเราประชุมครับ เดี๋ยวที่เดินการทำงานตอนนี้ชาวก็หวานได้บริการท่านพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ เพื่อไม่การเป็นเสียเวลา ไม้กวาดมาแล้วครับไม้กวาด ผมขอเริ่มจากประเด็นที่น่าตกใจ ว่า ส้มครับส้ม1 โล 25 2 โล 50 4 โล 100ครับ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะเร็วมาก อะไรอีกกินดีกว่า นี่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 เร็ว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  เราต้องเร็วเข้าไว้เราต้องเร็ว เดี๋ยวพอยังอีกนิดอีกนิด เออพอแล้ว นั่นแหละเร็วแล้ว แค่นั้นแหละเดี๋ยวล่วงไม่เอา อันนี้เรารู้แล้วเราไม่กด ปล่อยไปอย่างนี้แหละ ให้ร้อนไปให้ร้อนกันไปข้างเลยคนอ่ะ เออให้มันร้อนตายไปเลยแต่ละคนอ่ะ ลูกอมของเราช่วยให้คนใจเย็น คนญี่ปุ่นกำลังมีปัญหาครับส่งลูกอมไป ตายเออ นั่นแหละเฮดช็อต ติงทายาให้หน่อยสิ เดี๋ยวทายาให้นะ ต้องถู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 ถูถูเออ25ถูแฟนแล้วเลข25แล้วว่าถ้าถูกนี่คือแบบว่า เขียนคอนเซ็ปต์เดียวก็ไม่ได้ อันนี้มันคือแย่อันนี้คือระดับแย่แย่กว่านี้อีกเหรอ ไอเต็ม ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้วไอติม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 ไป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  ไม่อยู่ไม่ขออนุญาตปิด ไม่อยู่หรอก แล้วไอติมจะไม่จ่อยแกหรอกนะ สาวน้อยตกน้ำนะครับ เอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยล่วงแล้ว เอาอีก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  เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไอสาวมันไข้หวัดแดกไปเลย เอาอีกเอาอีก พอแล้วพอแล้ว อ๋อไม่ได้แล้ว <laughs> ยังไม่หยุดอีก อะไรวะให้ไข้หวัดกินไปเลย สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวัยรุ่น วันนี้สงกรานต์ที่จัดเต็มนะครับ แสงสีเสียงครบเอาทุกคน เล่นน้ำได้ ไม่ฉีดเว้ยเองมือผู้ชายไม่เอาเว้ย เล่นด้วยเซนซี่ ไม่ฉีดผู้ชายเว้ย วันนี้สงกรานต์ครั้งแรกจะเล่นให้หนำใจเลย เอาไป นี่ เรียกว่ายิงรัว เออหมาหมาหมา คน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  เฮ้ยคนขับจักรยานจักรยานเออโดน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  แก๊ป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 เออโดนให้หมด เออเปลืองน้ำไปเปลืองน้ำมาก ต่อไป ไฟเขียว ไม่ใช่สามท่าเลยนะน่ะอันนั้นอะ เราแค่แบบยืนเลยนะ ดูไอ้คนนั้นดิ ดูคนสเต็ป ดูคนสเต็ปแบบนั้นสิ ต้องมีน้ำใจถึงมีคำว่าไทยแน่นอน ขนาดนี้แล้วไม่มีน้ำใจแล้วแหละขนาดเนี้ย ซินเดอเรลล่าเอ้า เที่ยงคืนแล้วเหรอ ซินเดอเรลล่าหาย ถามคนนั้นดูใช่ไหม โอ้คนนี้ใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่ใช่จริงๆนะ ไม่ใช่จริงๆก็บอกให้ถามคนนี้ดูอะแล้วก็ไปถามคนนี้ไง ถ้าปีนี้พระโคกินหญ้าก็ดีนะสิ อืม รอบที่แล้วที่ให้สเต็กน่าอร่อยวันนี้ขอไปวันนี้อยากลองกินอีกรอบหนึ่งนะสิ น่าอร่อยอ่ะ สเต็กเลยนะ อาหารใกล้มาส่งอย่างนะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย เฮ้ยเข้ายิมดีกว่า อยากตีโปเกมอนแล้วอะอยู่ๆก็อยากตีโปเกมอนเฉยเลยอะนะ นั่งรอได้เลยเดี๋ยวตักข้าวให้ เออ เพื่อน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  อ้าวเอาไปเอาข้าวไปก่อนนะ แล้วก็อัพใส่แก้ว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  เออนี่นี่นี่อาม <laughs> อร่อยชิมดูกันชิมดูกัน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมอายุ18ปีขึ้นไป ฉะนั้นก็ นี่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 เออเรียบร้อย ดูได้นะ <laughs> ผมทำอะไรผิด ดูได้แล้ว ประสบการณ์ช่างแขกได้เนี่ย เทใส่แก้วนะ ไม่ต้องไปทำงาน สนุก 7:10เอา <laughs> ดูสต็อป <laughs> นิ้วเบียดเหลือเกิน นิ้วอ้วนๆของเรานี่แบบว่ามันเบียดโดนทุกปุ่มเลยมั้งเนี่ย นี่เป็นความลับสุดยอด ไม่น่าบอกสิเขานั้นมาทำอะไร อยู่ในกระเป๋าครับลูกพี่ เก็บก่อนเรียบร้อยดีหรือเปล่า ไม่ตกหล่นภายในวงเดียวครับ ดีมากของเกณฑ์นี้ไม่หาง่ายๆยินดีครับลูกพี่ ว่าแต่ผมขอถามหน่อยสิ ว่ามา ลูกพี่จะเอาแป้งสาลีไปทำอะไร <laughs> มันคือแป้ง โอ้ น่าจะเป็นแผนกเบเกอรี่แน่เลยนะดูทรงแล้วนะ9 บาทตลอดสาย นี่ เรามี 1,000 เรามี10 บาทแล้วก็เรามี6 ล้าน ถ้า326025นี้ขึ้นแล้วก็น่าจะเอาไป นี่6 ล้านเลยนะถ้าถูกอะนะ อันนี้ออฟฟิศผลอะไรจังแฮะ อันนี้เอ้ยรอบที่แล้วเราขึ้นตรงใช่ไหมตอนนี้เรายืด ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นยืดยืดไว้ยืด เราคนที่คนหรือโมจิเนี่ยฮะ โอ้ยทำไมออฟฟิศมันยาวขนาดนี้วะ <laughs> เป็นการออกกำลังกายรูปแบบนึงอะนะ ร้อนหิวน้ำจังเฮ้ยน้ำแดงลงมาแล้ว น้ำแดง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  ลงสารไปลงสารไป ไม่ต้องกิน ไปซื้อไป <laughs> ถวาย เกลียดคนเส้นดีกว่าคุณไม่ลง ไหนดูซิตอนที่41เป็นยังไง ช่วยย้ายซื้อหน่อยสิลูก ไปซื้อไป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 ขี่เลยขี่เลยขี่ไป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  ไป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  ยาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายยาย ยายวิ่งเนี่ยยายวิ่งแซงรถได้ไงวะ วันนี้ไปทำบุญกับเพื่อนม้าลาย เฮ้ยเรามีเพื่อนเป็นม้าลายเลยกันวะแต่ว่า ยังสงสัยว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยวะทำไมเราเป็นเพื่อนม้าลายได้วะ ช่างมันไปศาลม้าลายปะ เรามีเพื่อนม้าลายได้ไงวะ ฉากต่อไปที่พระเอกพยายามเข้านะ นี่นัด ตายพระเอก ตาย บทที่14ฉันจะโชว์ฝีมือทำอาหารเอง อย่างที่ผมรู้วันก่อนว่าอันนี้คือสับปะรด งั้นก็เอาไปเยอะๆเลยชาวอิตาเลียนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเยอะๆเลย นึกว่าชีสตอนแรกอะนะ พอใจยังพี่ มาฉันจะมากูสอนไปนายเอง มา ซ้ายขวา อย่าให้มีครั้งที่สอง ขวาซ้ายอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด ขวาดีครั้งที่สี่ไม่ควรละ เพื่อนจะตายแล้วนะ จ้า เรียบร้อยเพื่อนตาย ไม่มีครั้งหน้าแล้ว ต้องฆ่าเพื่อนให้ได้ ดูซิว่าเราจะได้เรตติ้งจากรายการนี้จะเป็นอะไรนะ บทที่46เหนื่อยมาทั้งวันในที่สุดจะพักผ่อนสบายๆแล้ว เลือกกันสองห้องนะคะเลือกได้เลยค่ะ เอาเชิญพวกมึงเลือกตามสบายเลยไปละ ไปละ เชิญพวกมึงเลือกเลยไปละ อันนี้เปิดไฟ เล่นไฟเล่นไฟเล่นไฟ โอ้ยไอผีเวรตกไปละ น่ากลัวกว่าผีอีก เฮ้ยรับน้ำมนต์หน่อยรับน้ำมนต์หน่อย เออ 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 รับน้ำมนต์จากหลวงพ่อหน่อยไหม นิมนต์ครับหลวงพี่ หลวงพี่รู้สึกว่าหลวงพี่อยากได้เอาครับหลวงพี่เอาอีกหลวงพี่เดี๋ยวเผื่อไม่อิ่มเอาหลวงพี่อะเอาอีกเอาอีกอ่ะหลวงพ่อเอาหลวงพี่อ่ะหลวงพี่เอาอีกเอาหลวงพี่เอาอีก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  เอาไปเอาไป ขอให้กินให้อร่อยนะหลวงพี่ บทที่50วันนี้ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยพูดสังเกตว่าเรามีชุด นี่ไง ไม่ทันละ ชุดของท่านชัดด้วยนะ เราเลือกชุดของท่านชัดไปเลยแล้วกันนะ